อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
ปิกมาช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชมไปพอความสามารถของละเอกละอ่อนในการอู้กำเมืองวันนี้จะเป็นน้องอะหยังมาอู้กำว่าอะหยังติดตามในช่วงนี้กำเมืองอู้ม่วนเจ้า
สวัสดีเจ้า หนูจื้อเด็กหญิงพิมรดาม่วงปัด จื้อเล่นจื้อน้องขิมเจ้า อายุหกขวบ อยู่โรงเรียนพระหฤทัยเจียงใหม่เจ้า วันนี้น้องขิมจะมาเสนอกำว่า ไปกับมาเจ้า ไป แปลว่าไป มา แปลว่ามา ไปมา แปลว่า ห้ามมา ไปไป แปลว่า ห้ามไป จะไปมา แปลว่า บ่ควรมา จะไปไป แปลว่าบ่ควรไป จะไปไปไป แปลว่า อย่าไปเด็ดขาด จะไปดีไป แปลว่าบ่ใช่ทางเลือกที่ดีที่จะไป งงก่อเจ้า แต่คนเมืองบ่งงเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า